Point ของบีก็คือ มันเป็น checklist ในการเช็คลูกค้าก่อนที่เราจะยื่นสินเชื่อค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเมื่อกี้นะครับพอหลังจากที่ดู รายได้แล้วใช่ไหมครับเช็คเขาเรียกว่าเมื่อกี้อะไรนะ เช็ค
ค่ะเช็ครายได้เช็คบูโร
เช็คบูโรเช็ครายได้ครับ
อ่า ค่ะแล้วก็เช็คตัว ภาระหนี้ ค่ะที่มีต่อรายได้ใช่ค่ะ
ภาระหนี้ โอเคนะครับ
ต้องไม่เกิน50%ค่ะ
โอเคต้องไม่เกิน 50%
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคเลยก็คือเมื่อกี้มีทั้งหมด เราพูดไปแล้วทั้งหมด5ขั้นตอนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันดับแรกนะครับก็คือ1ถามเขาก่อนว่า เขาสามารถที่จะอะไรนะมีกู้ได้ไหมใช่ไหมครับถ้ากู้ ดูแล้วกู้ไม่ได้เนี่ย ให้ไปหาคนกู้ร่วม ใช่ไหมครับ
เช็คอันดับแรกคือเช็คจากตัวภาระเขาก่อนรายได้ก่อนรายได้ก่อน
อืม
รายได้เท่าไหร่
อืม
ค่ะรายได้เกิน15,000โอเคได้อยู่ ค่ะแล้วพอหลังจากเช็ครายได้ปุ๊บสองเราก็มาเช็คภาระหนี้ ค่ะ ว่าภาระหนี้เขาเกิน50%ของรายได้หรือเปล่า
โอเค โอเควิธีการกู้ยังไงไม่ให้แป๊กเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือ1
ค่ะ ค่ะ
เช็ครายได้ก่อน
ใช
แล้วก็2 เช็คหนี้
่ เช็คหนี้ใช่เช็คหนี้เขา ว่ามี เกินครึ่งหนึ่งของรายได้ที่ได้รับหรือเปล่าค่ะ แล้วก็อันดับสามคือ
มี
ค่ะ อันดับสามคือ make sure คือเช็คบูโร make sure คือเช็คบูโรเลย
ก็คือ3อันดับเนี้ย นะครับ ก็คือว่า
ค่ะ
ให้เราทำตาม3ขั้นตอนนี้นะครับคือ1 เช็ครายได้2เช็คหนี้ก่อนแล้ว3ให้ชัวร์ๆเลยคือไปเช็คบูโร
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คือ point เลยนะ3อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถกู้
ค่ะ
ได้แบบ
ลูกค้าได้ผ่านฉลุยเนาะถ้าเกิดเขาจะยื่นกู้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นหลัก basic ในการเช็ค เครดิตพื้นฐานค่ะ
โอเคนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเขาเรียกวิธีการที่บีใช้จริงเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใน400 กว่าเคสที่ทำมาก็คือจะใช้ประมาณแบบย่อยๆ
ตัวนี้ใช้จริง ใช่
3ข้อนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขยายความบีเขานิดนึงนะครับเวลาปกติเวลาบีที่เขาจะเช็คเนี่ยเขาจะเช็ครายละเอียด detail มันจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่า detail ไอ้ส่วนที่มันเป็นแบบ detail ลึกๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเขาเรียกว่ามันต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่เบื้องต้นสำหรับนายหน้าหรือเป็นตัวแทนขายนะครับเป็น
ค่ะ
นักลงทุนเวลาที่คุณจะ เช็ค ลูกค้าเนี่ยก็คือ3ขั้นตอนนี้ง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอเคนะครับผมไม่สามารถที่จะ ดู คอมเมนต์ได้นะวันนี้มีใครมีคำถามนะครับหรือใครเข้ามาบีดูได้ไหมบีก็ดูไม่ได้เหมือนกัน
ดูยังไงเอ่ย <chuckles>
<laughs> ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะฮะไม่เป็นไรถือว่า
อืม
เขาเรียกว่า direct แล้วกันสื่อสารทางเดียวนะสื่อสารบีกับผมเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเห็นคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะสามารถไลน์ได้ดูได้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีใครคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ค่ะหรือใครที่แบบมีคำถาม
เอบี
ก็ทิ้งไว้หลังจากจบไลฟ์นี้ก็ได้นะคะ
เกิดว่าใครมีคำถามก็สามารถที่จะทิ้งได้นะครับทิ้งคำถามเอาไว้ได้
จะบอกว่า ใช่ไลฟ์นี้มีความสำคัญมากถ้าเกิดใครไม่ได้เข้านี่พลาดเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
อาจจะทำให้เคสการขายของคุณ
แป๊ก
<chuckles> แป๊กได้ เนาะ
เอางี้บอกง่ายๆแล้วกัน
ใช่
ต้องรู้เรื่องนี้ไปทำไมอยากแป๊กหรืออยากปัง ถ้าอยากแป๊กนะครับก็ไม่ต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับยื่นไปเถอะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากปังนะครับลองเรียนรู้เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงเราก็จะประหยัดเวลาได้นะครับแถม
ใช่ ค่ะ
ทำให้เรา สามารถขายทรัพย์นั้นได้ด้วย จริงไม่จริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนะครับทีนี้นะครับโอ้โหเวลาผ่านมาแล้วทั้งหมด30นาทีนะครับเดี๋ยววันนี้ปิดไลฟ์เร็วหน่อยเพราะว่าอยู่
ไวมาก
outdoor ประเด็นสำคัญของ B เนี่ย ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ มี point ของมันเลยคืออะไรครับ
point ของมันเลยก็คือ วิธีง่ายๆเนาะในการที่จะเช็คเครดิตลูกค้า ไม่ให้ผ่านง่ายๆเลยก่อนที่เราจะยื่นสินเชื่อ ค่ะ point ของบีก็คือ มันเป็น checklist ในการเช็คลูกค้าก่อนที่เราจะยื่นสินเชื่อค่ะ
อ๋อ ประเด็นของ B นะครับเมื่อกี้ที่พูดคุย
ภาพหาย
ได้ยินไหมเอ่ยฮัลโหลไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
ประเด็นของ B เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับที่คุยขึ้นมา3ขั้นตอน1เช็ค รายได้นะครับ2เช็คหนี้และ3เช็คเครดิตบูโรนะครับและให้ลูกค้าพูดความจริงนะครับด้วยการที่เราอาจจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
เปิดใจกับเขาให้เขาพูดความจริงนะครับแล้วก็ keyword เลยก็คือเราจะต้อง คัดกรองลูกค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเบื้องต้นจะได้ง่ายทั้งตัวเราด้วยแล้วก็คือไม่เสียเวลา
ใช่ไหม
keyword คือไม่เสียเวลาทั้งตัวเราและผู้ซื้อ แล้วก็แบงค์ด้วยสแก
ครับ keyword คือคัดกรองเดี๋ยวนะ
นก่อนที่จะส่งไป
keyword คือการคัดกรองลูกค้าก่อนถูกไหมจะได้ไม่เสียเวลาทั้งลูกค้าไม่เสียเวลาทั้งเราถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือเลือกคนที่ใช่ไม่ใช่ใครก็ได้นะครับแต่เกิดว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าดูว่าแบบหนี้เยอะนะครับก็ไม่ให้เราแบบปฏิเสธเขาตั้งแต่แรกแต่ให้เราบอกเขาว่าให้ไปหาคนกู้ร่วม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
หรือมีวิธีอื่นที่จะช่วยแก้ปัญหาเขาได้หรือเปล่าอย่างที่บีแจ้งไป เบื้องต้นนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดมีวิธีอื่นที่พอจะแบบช่วยแก้ปัญหาได้อย่างลดภาระหนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังพอไปต่อกันได้ ค่ะ
โอเคนะฮะ ก็ไม่เป็นไรจำ3อย่างแล้วกัน อันดับที่1 นะครับก็เงินเดือน
ค่ะ
รายได้เท่าไหร่นะครับอันดับที่2หนี้เท่าไหร่นะครับและอันดับที่3ก็คือ ให้ไปเช็คเครดิตบูโร นะครับส่วน detail เพิ่มเติมเนี่ยอันนี้เราอาจจะแบบ
ค่ะใช่ค่ะ
สามารถที่จะแบบ บอกหรือช่วยลูกค้าแก้ปัญหา ให้ได้ก่อนนะครับว่าคุณมีบัตรหลายใบคุณก็เอาไปปิดก่อนแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จริงให้คุณไปหาคนกู้ร่วมหรืออาจจะให้ไปหา
ค่ะ
คนมากู้แทนคุณก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับวันนี้แล้วบีมีอะไรท้ายคลิปนะครับที่อยากจะสื่อสารกับ เพื่อนๆในเพจสมองอสังหาบ้าง นะครับหรือนักเรียนของเราบ้างนะครับผมว่าจะต้องมีนักเรียนนะครับที่ไม่เคยขายเขาอาจจะเข้ามาดูไลน์นี้โดยบังเอิญ
อืม
เราอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ค่ะ ก็ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเราทำบ้านสวยแล้วเนาะทำบ้านสวยมีทรัพย์สวยๆแล้วเราก็ต้องมีวิธีการทำการตลาดที่ดีถูกไหม
ครับ
หลังจากมีวิธีทำการตลาดคัดกรองลูกค้าเข้ามาแล้วดักลูกค้าเข้ามาโดยการทำการตลาดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมามีวิธีการใช้สินเชื่อในการที่จะปิดการขายแล้วก็กรองลูกค้าในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะโอนนะคะดังนั้นวิธีการ
อืม
คัดกรองลูกค้าในการยื่นสินเชื่อเนี่ยเป็น หลักสำคัญเลยในการขายนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดใครมีเทคนิคตรงนี้ติดตัวไว้ก็จะไม่พลาดนะคะทำให้ลูกค้าคุณเนี่ยไม่หลุดรอดไป
โอเค
ซื้อหลังอื่น <laughs> ค่ะ
ใช่นะครับ โอเคถ้า detail เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดตามในเพจได้นะครับมีคอร์สออนไลน์หรือมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเราก็จะ train กันในสัมมนาสดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณบีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบี ได้มีอะไรฝากอีกไหมครับ
ก็ ฝากให้เพื่อนๆคนอื่นแล้วก็นักเรียนเนาะที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้อาจจะตอนนี้หรือว่าย้อนหลังนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มีความสำคัญมากๆถ้าเกิดแบบคุณพลาดคุณก็มาดูย้อนหลังได้ค่ะมันเป็นประโยชน์จริงๆค่ะ ก็อยากให้ฝึกทักษะนี้ในการที่จะคัดกรองลูกค้าก่อนที่จะปิดการขายอะค่ะ
โอเค นะครับคัดกรองลูกค้าก่อนที่จะปิดการขายนั่นเองนะครับก็เป็นขั้นตอนง่ายๆในการกู้สินเชื่อนะครับกู้ยังไงไม่ให้แป๊กนะครับเปลี่ยนจากแป๊กเป็นปังได้ถ้าเกิดว่าเรารู้ความลับพวกนี้นะครับจริงๆมันไม่ได้ยากนะมันง่ายแค่เราแค่ไม่รู้แค่นั้น่เองนะครับสำหรับนักเรียนนะครับหรือทีมงานหรือเพื่อนๆนะครับที่เจอสถานการณ์นี้อยู่หรือคนที่กำลังจะต้องยื่นสินเชื่อนะครับก็เอาความรู้ตรงนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
adapt ใช้กับ บ้านของคุณนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ที่ดีนะครับเราจะประหยัดเวลาไปได้แบบเกิน
ค่ะ
50% แน่นอน นะครับสำหรับใครที่ติดตามเพจสมองอสังหานะครับสามารถที่จะติดตามข้อมูลดีๆหรือคลิปดีๆนะครับที่เป็นความรู้ผ่าน
ใช่ค่ะ
YouTube Channel นะครับ สมองอสังหาหรือเพจสมองอสังหาในคลิปต่อๆไปนะครับในตอนหน้าผมบอกเลย จากวิธีการกู้ใช่ไหม เราก็จะมีวิธีการเขาเรียกอย่างนี้ คืออะไรบี
อืม
นะครับวิธีการยิงอะไรครับ
ยิง <chuckles> ค่ะ
ยิงแอดโฆษณานะครับ
อื
ผมบอกเลยว่าแขกรับเชิญที่จะเชิญมาในครั้งหน้าเนี่ยเป็นคนที่ยิงแอดโฆษณาแบบเป็นมือโปรเลย
ม อืม
ไม่ใช่โปลิโอนะเป็น
อืม <chuckles>
professional เลยนะครับ
อืม
ก็คือโค้ชน้ำนะครับเดี๋ยวในไลฟ์หน้านะครับวันพุธหน้านะครับเราก็จะมี
อืม
โค้ชน้ำนะครับเขามา sharing นะครับบอกเคล็ดลับในการที่เราจะยิง ad โฆษณากับอสังหายังไงให้แบบว่าลูกค้าแบบ
อืม ค่ะ
ตอบ chat box กันแทบไม่ทันเลยเพราะว่าโค้ชน้ำเนี่ยบอกก่อนโค้ชน้ำก็จะถนัดขายพวกของออนไลน์นะครับใครที่ชอบขายของออนไลน์นะครับเอาไป
ค่ะ อืม
adapt ใช้กับการขายได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับโค้ชน้ำในไลฟ์วันพุธหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณบีด้วยนะครับแล้วก็น้องเอ็มด้วย
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
outdoor นิดนึงนะครับ
ขอบคุณน้องเอ็มด้วยนะคะ
แล้วก็จบไลฟ์เร็วหน่อยแล้วกันใช่นะครับแล้วพบกันใหม่
ค่ะ
ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสมาชิกของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ